5 ข้อห้าม ในการซื้อที่ดินที่ดินเป็นสิ่งที่มีค่าสำหรับทุกคนก่อนที่จะซื้อควรจะต้องมีการตรวจสอบและพึงระวังข้อต่างๆต่อไปนี้ซึ่งแบ่งออกเป็น 5 ข้อเพื่อไม่ให้พลาด 1. ที่ดินตาบอดคือที่ที่ไม่มีทางออกเราสามารถที่จะตรวจสอบได้จากโฉนดแปลงผังรวมและดูได้จากโฉนดรวมผังใหญ่ที่สำนักงานที่ดินเพราะว่าเราจะดูว่าที่ข้างเคียงเนี่ยมีจดภาระจำยอมให้เราเข้าออกไหมหรือไม่มีทางออกแบบนี้เราอาจจะขอเปิดทางจำเป็นได้แต่ต้องมีเสียค่าใช้จ่ายให้ที่ข้างเคียงบ้างนะคะ 2. ที่ดินรูปทรงไม่ได้ขนาดเช่นเป็นรูปเส้นหมี่เล็กๆหน้ากว้างสัก 5-6 เมตรหรือเป็นรูปสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาสามเหลี่ยมชายธงบางๆไม่ได้ขนาดนะคะหน้าแคบๆหรือรูปหลายเหลี่ยมที่เป็นรูปทรงที่สร้างบ้านยากวิธีนี้ต้องแก้โดยหาที่ข้างเคียงเจรจาซื้อมาประกบให้มันได้เหลี่ยมที่สวยได้หน้ากว้างขึ้นให้รูปทรงที่สวยคือรูปสี่เหลี่ยมนะคะจะเป็นผืนผ้าจัตุรัสอะไรก็ได้นะก็ต้องหาซื้อมาประกบนะคะ 3. ที่มีประวัติที่ไม่ดีมีสิ่งแวดล้อมที่ไม่ดีส่วนใหญ่เป็นที่ดั้งเดิมที่มีประวัติเช่นสุสานเก่าโรงพยาบาลเก่าโรงฆ่าสัตว์มันมีผลต่อทางด้านจิตใจจะมีพลังงานลบๆอยู่ข้อนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะข้อ 4 ที่เสี่ยงต่อความปลอดภัยเช่นอยู่ใต้ไฟแรงสูงมีหม้อแปลงใหญ่ๆบังหน้าที่หรือที่ทางสามแพร่งที่อาจจะมีรถวิ่งเข้ามาชนนะคะมีแสงสาดเข้ามาอยู่ไม่สงบนะคะหรือที่ริมแม่น้ำที่อยู่ฝั่งน้ำเซาะนะคะอันที่ 5 เอกสารสิทธิ์ที่ดินที่ซื้อขายกันไม่ได้เช่นสปก. 4-01 พบท. 5 สทก.เอกสารเหล่านี้มันเป็นเอกสารของรัฐที่ออกให้สำหรับเกษตรกรให้ไทยไปทำประโยชน์ทำกินทำการจ่ายโอนซื้อขายให้ผู้อื่นไม่ได้ สรุปท่านจะซื้อที่ท่านต้องตรวจเอกสารและให้ดีเนี่ยท่านต้องลงไปตรวจสถานที่จริงด้วยเพื่อที่จะไม่ให้พลาดในการซื้อที่นะคะ ถ้าท่านชอบคลิปที่มีประโยชน์แบบนี้ต่อการอสังหาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดทุกคลิปนะคะอาจารย์ก็จะนำเสนอคลิปต่อๆไปท่านก็ช่วยเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะ